มันจะตกลงไปเลย ถ้าเกิดเดินไปมันจะตกไปเลย ทางที่หนึ่งเป็นทางเข้าห้องเรียน ทางที่สองเป็นทางโดดเรียน ใครที่โดดเรียนจะถูกลงโทษตกแบบคือ
FCTV
สวัสดีค่ะทุกคนและเชียร์ซีเราอยู่ในเกม Creator ตอนนี้เรา FC สร้าง obby ยังไม่เสร็จนะ เรามา obby ของเราดีกว่านี่เลย โรงเรียนของเราด่าอยู่นี่ โรงเรียนอันนี้เป็นเครื่องเล่น <laughs> ถ้าบอกว่าเล่นอะไรได้นะคอยดูนะนี่ <laughs> ตึก เด็ก ติ๊กช็อก ยังตลกอยู่นะ ด้วย <laughs> ก็มีจาบรีนี่สู้แบบนี้ นี่มีสิ่งช้าแม้ถึงแกว่งไม่ได้ก็เถอะ <laughs> แกว่งไม่ได้เลยดูดิมันแกว่งไม่ได้ได้อย่างเดียวนะ <laughs> นี่ เราไปดูธงชาติไทยดินี่ประเทศไทยลงเนื้อ ชาติไทย นี่ อันนี้เป็นธงชาติไทย แล้วก็มีนักเรียน8คนมี FC 2คนมีเพื่อนอีกนี่เอ้ยมีคนมาที่เราแล้วอ่ะนี่โรงเรียนนี่เขามีได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้คุณครูนะจ๊ะอันนี้เป็นตะกาบี อันนี้เป็นเรียกว่ากระดาษดาบ มีโต๊ะนักเรียนมีที่นั่งได้ด้วย นี่มี นี่นั่งตรงไหนก็ได้นี่โต๊ะเหมือนกันเขามีเหมือนกันเลยของนักเรียน จึ๊กจึ๊กโรงอาหารยังไม่มีนะจ๊ะ โรงอาหารยังไม่ได้สร้าง เดี๋ยววันหลังก็จะ วันหลังเดี๋ยวค่อยสร้างโรงอาหารดีกว่า เอ้ยเธอฉันสร้าง obby เพื่อไปแล้วสิสร้างไม่ทันเสร็จเลย นี่กลม กลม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 โรงเรียนของเราด่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็เลยสุขสนเด็กๆชอบไปโรงเรียนชอบไปโรงเรียนเลย นี่ เหมือน ทุกคนทำน้ำหกทำเป็นสีฟ้าก็เป็น obby ไง เราก็ต้องกระโดด วันนี้เปลี่ยนสีบล็อกเป็นสีเหลืองถึง สวยงามสวยงามอุ้ยโดนอาซีใช้ เลเซอร์นะอาซีลืมไปต้องสร้างจุด save ด้วยเดี๋ยวตายไกล มันสวยงามโรงเรียนสวยงามแสนสวยงาม ดิ เดี๋ยว โอเค เอาสิใช้เลเซอร์แล้วสิก็เปลี่ยนสีให้มันเหมือนน้ำเป็นสีฟ้าสิเปลี่ยนให้เป็นสีฟ้า มันจริงๆแล้วมันเป็นเลเซอร์สิ ก็เหลืองๆไม่ใช่ฟองน้ำนะเป็นเรียกว่าชีส หวานหวานอร่อยอร่อย ที่ชีสไม่อร่อยนะชีสหวานหวานอร่อยอร่อยนะ ชีสที่หั่นมามันอร่อยอ่ะ มีลูกชิ้น และลูกชิ้น เอาจุด save วางไปตรงนี้โอเค อุ้ยด่าตัวเองตายเลย ประตูอันนี้เซียทำเป็นหนังสือที่เปิดอยู่แต่ซีก็ต้องทำเองนั่นแหละมันไม่มีลูกร่างหนังสือให้อ่ะ ซีก็ต้องทำแทน อุ้ยเธอดูเหมือนมาก หนังสือ อ่ะ นี่ซีเมื่อกี้มันซีดูมันเล็กไปไงซีอะไรใช้อันนี้มันกลัวไม่ผ่าน จุด ท้ายซีจะวางจุด save มันจะต้องมีจุด save อยู่แล้วจ้า นี่จุด save สีเขียว หนังสือซีทำไม่เหมือนหนังสือมากเลย ดูไหม10 10อันนี้ ถ้าเกิดมีเพื่อนกดไลค์10เราจะได้ลูกนี้ กดไลค์10อันนี้ มีเพื่อนมากดไลค์10ไปซีอะไรได้เลย ถึง กระโดดนี่เธอดูนะอันนี้เป็นที่กระโดดถือนะ อยากลบ แหลมๆก็เป็น ที่ต้องทำเป็นแหลมๆเป็นที่เขียนสอ ยางมี่กระโดดบนยางลบ โอเค กระโดดบนยางลบตึง โอเคกระโดดโอเค เต่าตกอีหรือว่าควีนเอ โอ้ยมีคนมากระโดดล็อบบี้ว่ะเพื่อตก อาซีลืมสร้างจุด save ต้องสร้างอะไรบ้าง เพื่อนเรายังสร้างไม่เสร็จเลย เพื่อนไปแล้ว เราสร้างยังไม่เสร็จเลยเพื่อนมาเล่นแล้วค่ะ แบบนี้ โอเคเราตรงนี้จะเป็น จุด save แล้วเอาจุด save เอ้ยเอาปุ่ม save มาวาง ตึงอันนี้เจ๊บ ก็มีปุ่ม save อยู่ตรงนี้เราจะสร้างอะไรอีกแล้ว ให้ทุกคนกดไลค์ถึง50ด้วยนะทุกคน เราต้องการอยากได้น้ำแข็งดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ทำเป็นกระโดดข้อความไป เดิน บทข้อความ ที่อันนี้จะขี่ ใครที่โดดเรียนจะถูกลงโทษตกแบบคือ อันนี้เราต้องเรียกว่าลงโทษตกแบบคือ ใครหนีเรียนรับรองตก คือเรียกว่าเธอต้องเรียกว่า หาลงโทษ ทางลงโทษใคร ที่โดดเรียนรับรองถูกลงโทษการตกแบบ ลงโทษคือตกแบบคือ สวิต เอาสูงดิ ปานต้องหนสูงแค่ สูงให้ถึง อวกาศเลยไม่ ได้สูงเท่านี้ละกันเดี๋ยวมันสูงเกิน ดื้อใหญ่ๆ อันนี้เป็นบล็อกตก เธอดูแลวอันนี้มันจะตกลงไปเลยถ้าเกิดเดินไปมันจะตกไปเลย ไปเดินอันใดเรียกว่าสะพานเล่าหนแล้วก็เดินตรงนี้มันจะตกลงไปเลย ต้องโทษที่ดีแต่มีจุด save ไง สี่มิสัน save ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ง่ายๆก็ความซีง่ายๆเอง อย่า ตึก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  ทางที่หนึ่งเป็นทางเข้าห้องเรียน ทางที่สองเป็นทาง โดดเรียน นี่มันจะมีบันไดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ปีนเดี๋ยวลืมเปลี่ยนสีบันได นี่เป็นสีอันนี้ สะท้อน ก็อันนี้ก็แพรสีเหลืองอันนี้พออันนี้เป็นอะไรสีทองแบบว่า หนีเรียน นี่ถ้าเกิดหนีเรียนรับรองถูกลงโทษเป็นตกแบบนี่กระโดดกระโดด obby ตอนนี้มันจะเป็นน้ำหก แล้วก็มีชีสแผ่น อยู่บนน้ำมีหนังสือมี ดินสอมียางลบนี้เป็นข้อความ FC ง่ายๆไปตรงนี้ไม่ต้องมีจุด save ที่สะพาน ใส ตรงนี้จะตก เวลาเดินไปข้างหน้ามันจะตกลงไปเลยแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เรียนที่ถูกลงโทษ เป็นคนมากระโดดเนี่ยเดี๋ยวคนนี้ต้องเป็นเด็กชอบหนีเรียนแน่เลย <laughs> เธอตามมาดิเดี๋ยวคน เขาพิมพ์อีโมจิ แล้วก็กดไลค์อะไรเนี่ย มาดิ ที่เดินมาข้างหน้าเลยนะเขาพิมพ์มาเลยเนี่ย <laughs> ตลก ที่สุด ได้เขาตกไปเลย คนนี้มีกระเป๋าเป้เนี่ย จึ๊ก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  ลูกชิ้นปลาเลยมือ อุ้ยกินอะไรเหมือนท้องชาติไทยถ้าใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะบ๊ายบาย